จับตรงนี้มันขึ้นไม่ได้อย่างนี้อ่ะ
คาเฟ่ในป่า <laughs>
I go up, huh?
ใจกลางเมือง
อัน
ขึ้นได้บ่เอาเมืองหนาวขึ้น
นี้ก็ชื่อว่าคาเฟ่ในหลืบได้
กาแฟในหลืบได้ถูกต้อง
สนามหญ้ามันรกไปแล้ว
คาเฟ่ใจกลางเมืองค่ะ
ในหลืบ
<laughs> คาเฟ่ในหลืบใจกลางเมือง <laughs> พากันเสาะแสวงหา อยู่แก่ใดหลืบใดมีแน่ <laughs> ไปเลย นั่นค่ะเห็นตึกว่า <laughs>
โอ้
ป่าแจมเมืองอยู่
ระวังนะเนี่ยมันมี
<laughs> อ๋อมันมีโขดหินด้วยนี่
ต้นไม้ยักษ์ด้วยนั่นไง
อ๋อ they have many stone, big stone here. Oh, they make for that, I think นะ Before they big, I think here. Go to there too. ค่ะ อันนี้เป็นสนามหญ้าสวนข้างหลังคาเฟ่ ใจกลางเมืองนี่ค่ะ จะเป็นบ้านทรงไทย สมัยเก่าจ้ะแล้วข้างล่างเพิ่นก็มาเฮ็ดเป็นคาเฟ่ คาเฟ่ใจกลางเมืองค่ะ ก็อาจสิบ่มีเสียงนกเสียงหยังแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะมันอยู่กลางเมือง <laughs> ก็สิได้ยินแต่เสียงรถเสียงมอไซค์
เนี่ย
จ้า
เขาเลื่อนก้อนหินอยู่หันเนี่ย
เออๆเดี๋ยวค่อยย่างไปเอาลูก อยู่ข้างหลังเราสิได้ย่างออกไปทางนั้นอยู่คือเก่า อ้าว
Yeah.
ไปเถอะค่ะ
The last days was so cool.
ต้นไม้ยักษ์ดีกว่ามันจะ
ถือต้นไม้ยักษ์ดีกว่า เออ แต่ว่าใบมันจะร่วงนะลูก เดี๋ยวเขาว่าเอาเนาะ เออ สงสารมัน เออ เอาไม้ออกดีกว่า
อะไร
ใบมันสิโลนเพิ่นสิว่า เอ้อ ต้นอิหยังคืองามแท้แม่คือบ่เคยเห็น
จริง
เป็นใบน้อยๆแหมค่ะ ใบออกเหลี่ยมๆน้อยๆมนๆ
นี่ ต่อสู้กับ
อันเกลี้ยงๆ ต้นอิหยัง
หินยักษ์ ต่อสู้กับหินยักษ์
ต่อสู้กับหินยักษ์
อันนี้คือหินยักษ์ของเรา
ป้ากำลังทำการต่อสู้ค่ะ
ทำไมหินยักษ์มันไม่ มีพังเลยอ่ะ ไม้การตี
นั่นค่ะ
ตีหัวยักษ์
ก้อนหินมีแต่ก้อนใหญ่ๆเพิ่นไปขนมาแต่ไสหลายหลายค่ะบ่
หัวพิซซ่า
แม่นงานเบาเดะค่ะนี่
อกอกอก
เนี่ยอยู่ใจกลางเมืองนี่
อก
เบิ่งในวิดีโออาจสิบ่ใหญ่ปานใดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอั่น
ปักปักปักเป็นลูกเล็กๆเลย
เบิ่งของแท้นี่มีแต่ก้อนใหญ่ๆ เนี่ย นั่นค่ะ แล้วมันอยู่นี่แต่ใดรึจั่งใด พู้น เบิ่งในวิดีโอสิก้อนน้อยน้อยสิเบิ่งน้อยน้อยแต่ว่า หลาย อยู่แถวนี้ เพิ่นขุดออกจากนี่ติ แดดแก่ๆแล้วแก่ๆใกล้จะอ่อนแล้ว เฮ็ดดีค่ะเฮ็ดดี ป่ากลางเมือง ก็สิใส่สูงปานนั้นบ่ลงมาใส่ต่ำๆนี่ค่ะเป็นบ้านสมัยเก่านี่จ้ะ ไป โอเค
นี่โต๊ะเด็กน้อยน้ำเด็กเก้าอี้นี่เก้าอี้เด็กน้อยน้ำ
จ้ะ
นี่แม่
เอามันแคม
แม่ไทย
มีเก้าอี้เด็กด้วย
นี่น้ำนี่น้ำ
มีบรรยากาศในร้าน
นี่ไหม
อะ ของเล่นอยู่ในร้าน ไป อยู่กลางเมือง <chuckles> คาเฟซุมื้อนี้มันก็หลายเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นด้านหนึ่งของบันไดขึ้นไปบ้านคือบ้านสองหลังใช่ไหมคะติดกัน สมัยเก่า เออ เก็บก้อนหินค่ะ <chuckles>
หินค่ะเอาไปทำขนมอะไรนั้นเนี่ย
ก้อนหินหลายอืม อา จ้ะคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ